ฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ Portland แล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราอยู่เป็นใจกลาง Portland downtown เนอะเขาเรียกว่า Pioneer Square Pioneer Park อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จาก นี่ก็ Pioneer Place นะครับที่เราจะมากัน โคตรอร่อย อันนี้เป็น brisket นะฮะเป็นเนื้อ brisket ฉ่ำ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Hero Daddy นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่แวนคูเวอร์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยว Portland โดยใช้ รถเมล์อ่า แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่ารถนะครับ ใกล้บ้านที่สุดละกันเนาะ นี่ป้ายรถเมล์นะครับแล้วก็นี่ที่รอ ตอนนี้เราก็รอรถเมล์เป็นเวลาประมาณ ห้า นาทีแล้ว เขาบอกว่าเขาจะมาประมาณเที่ยง สอง นาที ก็เป๊ะเลยเนี่ยเขาจอดรอฝั่งตรงข้าม เราจะไปด้วยคันนี้นะครับ C-Tran Earth Day Every Day เมืองนี้เขาจะ green green หน่อยนะ แบบว่าเนี่ยทุกอย่างเป็นรักธรรมชาติเห็นไหมเขากำลังจะขับมารับเรา นะครับ สาย หนึ่งศูนย์ห้า เดี๋ยวไปเจอกันที่ Portland ฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ Portland แล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราอยู่เป็นใจกลาง Portland downtown เนอะเขาเรียกว่า Pioneer Square Pioneer Park อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ที่เห็นกันอยู่ข้างหลัง นี่ต้นคริสต์มาสของจริงนะ คือของจริงเลย คือวัฒนธรรมที่เนี่ยเขาจะมีแบบว่าเจ้าต้นที่ดีที่สุดของเมืองของรัฐนั้นตัดมาแล้วก็มาตั้งที่กลางเมืองเพื่อจะเป็นงานคริสต์มาสนะครับ ที่นิวยอร์กก็ได้ที่หนึ่ง ที่ผมอยู่แวนคูเวอร์ที่หนึ่งส่วนที่ Portland เนี่ยเขาตั้งที่นี่นะครับ ซึ่งต้นไม้เนี่ยมาถึงตั้งแต่วันที่ เก้า นี่เห็นไหมเขาบอก Tree Arrival เนี่ยตั้งแต่วันที่ เก้า ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ เขาจะมีวิธีเปิดไฟนะครับ เรียกว่า Tree Lighting Ceremony Live นะครับ ก็คืออยู่ที่วันที่ ยี่สิบห้า หรือหลังวัน Thanksgiving นะฮะ ก็คือวันศุกร์หน้านะครับ เพราะ Thanksgiving ปีนี้ตรงวันพฤหัส ศุกร์หน้าเนี่ยเขาทำพิธีเปิดไฟแล้วเนี่ยใหญ่มาก คือมันยากมากนะ นึกภาพต้นคริสต์มาสที่เราใช้เป็นพลาสติกอะของปลอมต่อตามบ้านที่ต้องแบบต่อเป็นชั้นๆอะของจริงอะอันเนี้ย เขาก็ต้องหั่นมาแบบนั้นนะเขาไม่ได้มาทั้งต้นนะเขาก็หั่นมาเขามาต่อที่นี่ และคือต้นที่ดีที่สุดของเมืองของโอเรกอนนะครับ ก็อยู่ที่นี่แล้วใหญ่มาก เห็นไหมใหญ่มาก ได้ยินเสียงโวยวายโวยวายกัน เป็นเรื่องปกติของที่นี่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้จริงๆก็ ใกล้หน้าหนาวแล้ว เราก็จะเห็นพี่โฮมเนอะหรือคนไร้บ้านเนี่ยเยอะ แต่ก็ไม่ได้เสียบรรยากาศขนาดนั้นนะ ก็ต้องระวังนิดนึง ให้ดูเต็มๆ ใหญ่มาก จาก นี่ก็ Pioneer Place นะครับที่เราจะมากัน เรียกว่าเป็นปะข้าม เรียกว่าเป็นห้างดังของที่นี่แล้วกันเนาะมันก็ มีขายตั้งแต่เสื้อผ้าธรรมดายันแบรนด์เนมอะ แล้วที่นี่คือมันไม่เสีย tax นะ ก็คือราคาตามป้ายนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นฝั่งนู้นวอชิงตันก็จะเสียแปดเปอร์เซ็นต์กว่าๆถ้าเป็นชิคาโกก็สิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย ไปเข้าช้อปปิ้งกันดีกว่า เย่ช้อปปิ้ง
ห้างนี้ก็คือจะมีแบบ แบรนด์เนมแบบ ปังๆ
เซนลอแรง เซงลอแรงหลุย กุชชี่
A few moments later.
ตอนนี้ก็เริ่มบรรยากาศจริงๆมันก็หลุดฮาโลวีนมาเขาก็เปลี่ยนเป็นคริสต์มาสเลยทันทีนะครับ นี่ก็เหมือนรอต้อนรับ Thanksgiving ก่อนยังไม่ถึงคริสต์มาสเนอะก็ เนี่ยต้นเขาเริ่มติดไฟแล้ว เริ่มมีแบบไฟ snowflake เริ่มมีแบบไฟตามต้นไม้เห็นป่ะ คือตอนกลางคืนมันก็คงสวย มากๆอะนะ ถ้าแบบตอนกลางคืนอะเนาะเพราะว่าเขาตดตัดแบบว่า เขาแบบว่าติดแบบ ทุกต้นเลยอะแบบยาวไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเหมือนกันนะ ก็ประมาณเนี้ย น่าจะสวยมันก็ต้อนรับ อ่าอะไรนะ Thanksgiving ใช่ป่ะ เพื่อจะคริสต์มาส
เราก็เดินทางเที่ยวกันโดยแบบ รถเมล์นะคะ ที่นี่มันสามารถซื้อตั๋วแบบ สองชั่วโมงใช่ไหม สองชั่วโมง ขึ้นกี่รอบก็ได้ สองจุด ห้าสิบ ดอลนะคะ แต่ถ้าเป็นทั้งวันเลยเหมาทั้งวันเลยก็ประมาณห้าเหรียญต่อคน ถูกอยู่นะ เมืองโอเรกอนเขารถเยอะอะ รถมงรถเมล์เยอะ สวย นี่เรากำลังจะไปกิน จะพาไปดูตรงเป็นร้านอาหาร ที่ชื่อว่าโพสใช่ไหม โพสเป็นเหมือนเป็นแบบจุดรวม food truck อะ ไปดูกัน ถึงแล้วนะคะ ร้านที่เราจะมากินกัน
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้านที่ชื่อว่า Pulse นะครับ คือมันเป็นเหมือนน่าจะข้างหน้าน่าจะเป็นร้านอาหารเป็นบาร์แล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบเหมือนโซน food truck ซึ่งร้านนี้เนี่ยมันผมรู้จักจากใน Netflix เนอะจากรายการที่ชื่อว่า Somebody Feed Phil นะครับ ก็เขาพูดถึง Portland แล้วเขามาร้านนี้นะ เราก็เลยจะมาตามรอยกัน เพราะว่าอันที่เขาสั่งอะมันน่ากินมาก เดี๋ยวจะไปดูกัน นี่อันนี้คือส่วนของร้าน Close นะครับ แต่เราไม่ได้มาในร้านนี้เราจะอยู่ โซนข้างหลังนี้ เนาะ แล้วก็ ร้านที่เขา กินอ่ะผมจำไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาไปดูกัน เนี่ยจานนี้ปะ Matt's Barbecue ปะ คิดว่าถ้าไม่ใช่ Matt ก็น่าจะ Matt นะ อันนั้นอะไร Rooty เหรอไม่ใช่ Native Bowl เดี๋ยวเปิดก่อน โอ้โห ฮะนี่เราก็ไปสั่งมาแล้วนะครับ เราสั่งจากร้าน Matt Barbecue นะฮะก็เป็นร้านที่ใน Somebody Feed Phil เขาแบบเอามากินโชว์อ่ะ นี่คือผมสั่งแบบโคตรเยอะนะ นี่ไม่ใช่ออเดอร์เดียวนะที่ยังเยอะอะนี่กินเกาหลีนี่กินไม่ได้นะครับก็จะมี spare rib นะครับ ก็เป็นบาร์บีคิว rib เนาะแล้วก็มี brisket เป็นเนื้อนะครับแล้วก็เป็นไส้กรอกชีสแล้วก็เป็น mac and cheese ของเขาเอง แล้วก็ซอสมันเยอะมาก อันนี้คือซอสที่เขาให้มาเป็น special ไม่รู้คืออะไร ต้องเอาจากในร้านเท่านั้น แต่อันนี้ที่เรากดมามี สี่ อย่างนะครับ คือเยอะมาก มีเป็นพีชอ่ามัสตาร์ดก็ไม่เคยกินเนาะเชอ
พี่จ๋า
cherry chipotle นะครับ เป็นซอสเม็กซิกัน แล้วก็ hog vinegar ไม่ใช่ hot นะ hog H O G อ่ะ hog vinegar นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น spicy mustard นะ ผมว่าน่าจะกินกับพวกเนี้ย
Uh-oh.
เนี่ยผมจะลองเลย แล้วจะสั่ง mac and cheese มาให้ นึกว่าไม่เผ็ด ก็คือน่านฟ้ากินไม่ได้อ่ะ เผ็ดอื้อหือโคตรอร่อยเฮ้ยโคตรอร่อยจริงๆเฮ้ยมันอร่อยจริงๆอ่ะนี่คือ mac and cheese แบบผู้ใหญ่อ่ะ แล้วอากาศเย็นๆ โคตรหนาวกับร้อนๆชีสชีสอื้อหือ So yummy. You like it?
Yeah.
It's yum. Can I try?
Yeah.
อ่ะ
That's right.
อืม So sweet. อืมอร่อยมาก You like it? อือหืออืม นี่นะครับ เขาบอกเป็นน้ำจิ้มอะไรไม่รู้ของหมูอะเราก็ลองดูกันอือหือ ว้าว อร่อยมาก แล้วซอสมันเยอะ เดี๋ยวเราอืมอันเนี้ยก็เป็นพีชมัสตาร์ดไม่รู้สีเหลืองๆพีชที่เป็นแบบลูกพีชจริงๆอ่ะ
ไปยืมมือถือเธอเลยดิ ถือเธอแล้วถ่าย
อือหือ
ทำ story
อืม
ขอยืมมือถือเธอหน่อยถ่ายวิดีโอไว้
อือหือ
เอ๊ะ
เออ ใช่ พีชเลยอะพีชเป็นผลไม้อร่อย ไม่น่าเขาถึงได้ออก Netflix อ่ะ ลูกค้าเขาเยอะนะเมื่อกี้เราผมไปสั่ง รอนานอยู่ โอ้อร่อยอ่ะเมื่อกี้เราลองพีชไปแล้ว อันนี้เป็น cherry chipotle นะครับเม็กซิกันน่าจะเผ็ด เฮ้ย ไม่เผ็ด อร่อย อืม spicy mustard อันนี้เหมือน เหมือนทาบาสโก มีพริกไทยหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็น hog vinegar นะฮะ ไม่รู้คืออะไร
ฟ้าชิ
ก็มันเปรี้ยว
อร่อยไหม
ๆอืม ผมชอบ peach mustard ที่สุด เออเป็นพีชเลยอ่ะเออ พีชแบบผลไม้อะ หวาน อร่อยอะ
อันนี้คือเย็นแบบมือแข็ง
โคตรหนาวเลย
มือนี่คือแข็งเลย อาหารอร่อย
อืมโคตรดี โคตรหนาว อันนี้โคตรอร่อยอ่ะ อร่อยมาก มันคือ mac and cheese ที่แบบ ใส่อะไรไม่รู้เต็มไปหมด
ปรุงมาแล้วอ่ะ
อืม แล้วก็ ให้ผมสั่งไส้กรอกที่เป็นเชดดาร์ชีสนะฮะ เป็นชีสป่ะ อืม
น่าจะอร่อย
อืม คือไส้กรอกที่ได้เค็ม
อืม
แต่อร่อย
เป็นบ่ กินไหมเหรอ
อันนี้เป็น brisket นะฮะ เป็นเนื้อ brisket ช่ำๆโอ้ยโอ้โห มันไม่ต้องหั่นเลยอะเมื่อกี้เอามีดมาเนี่ยนี่เอาจริงนี่คือแบบ เฮ้ย นี่คือผมแบบไม่ต้องหั่นเลยนะ คือดึงออกมามันหลุดเลยอะมันแบบดูดิ มันหลุดแล้วอะเนี่ยแค่หมุนหมุนมันก็หลุดแบบหลุดแล้ว
ฮะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
โอ้โหเนี่ยหลุดมาหมดเลยดูดิ <laughs> แค่ดึงก็หลุดละ
อันนี้ไหม เอาอยู่วะ ครับ
อืม
หนาไหมถุงมือไหมวัน
คนกรบ
ปิดยัง ปิดไหม
เอาแต่ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะฮะ
ในที่สุดก็เสียเงินนะคะ สีนี้ แต่ดีเชียสีนี้ เป็นไงบ้างคะคนจ่ายเงิน
เป็นไร ห้าร้อย
จบจบ จบจบไหม
แบงค์ม่วงใบเดียว
<laughs> ห้าร้อยเหรียญ <laughs> เย้ ขอบคุณนะ ของขวัญปีใหม่ thank you.
เอาละฮะก็ กินเสร็จแล้วนะฮะก็เลยกลับเข้ามาในเมืองนะครับจริงๆก็วันนี้มันหนาวมากเราเลยทำอะไรมากไม่ได้เนาะก็รีบเข้าห้างรีบหาที่หลบลมนะครับวันนี้นะฮะก็คงต้องพักพักแล้วนะฮะกลับบ้านเพราะมันหนาวมากหนาวจริงๆวันนี้แบบสู้ไม่ไหวนะครับลูกด้วยนี่ต้องเปลี่ยนต้องซื้อเสื้อหนาวตัวใหม่ให้เลยนะเพราะว่าแบบ เอาไม่อยู่อ่ะเนี่ยต้องแบบแวะซื้อเสื้อหนาวให้เขาตัวหนึ่งเลยมันเอาไม่อยู่นะครับ เอาเป็นว่ายังไงก็กด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปนะครับกับช่อง Hero
Daddy.
โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอามารวมกันให้ดูในคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย